สามารถรับชมสารคดีเพิ่มเติมได้ที่
เมื่อกาลครั้งหนึ่ง
สารคดีดีดี
มีประเทศหนึ่งที่ชื่อโรดีเชีย วันนี้มันถูกแบ่งแยกโดยเขตแดนของธรรมชาติ ซิมบับเวแต่ก่อนเคยเป็นโรดีเชียใต้อยู่ทางทิศใต้ของน้ำตกวิกตอเรียเลียบแม่น้ำแซมเบซีแซมเบียแต่ก่อนคือโรดีเชียเหนืออยู่อีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำซิมบับเวเป็นประเทศที่อยู่บนพื้นทวีปในแอฟริกาตะวันออกเฉียงใต้ชายแดนที่ใต้ติดกับประเทศแอฟริกาใต้ นักโบราณคดีกล่าวว่าบันทึกประวัติศาสตร์บ่งบอกว่ามนุษย์กลุ่มแรกมาตั้งถิ่นฐานที่นี่ในศตวรรษที่ 3ขอต้อนรับสู่ซิมบับเว ประเทศที่อาจจะเป็นดินแดนสวรรค์หากไม่มีชายคนนี้ เผด็จการโรเบิร์ต มูกาบี ปีนี้เขาฉลองวันเกิดครบ 88 ปีเขาปกครองซิมบับเวมา 32 ปีแล้ว เป็นเวลาหลายทศวรรษที่ซิมบับเวเป็นแหล่งปลูกข้าวสาลีเลี้ยงทั้งทวีปแอฟริกา ปัจจุบันผลจากมูกาบีประชาชน 4 ใน 5 คนเป็นคนไม่มีอาชีพและต้องอยู่อย่างอดอยาก นอกเหนือจากนั้นแล้วมูกาบี้ยังยึดที่ดินของชาวไร่ผิวขาวและนำมาแบ่งสรรให้ประชาชนขึ้นอยู่กับว่าใครจะจงรักภักดีโดยที่ไม่เกี่ยวกับอาชีพ มีไม่กี่ประเทศในแอฟริกาที่จะพบแร่มีค่าในดิน ซิมบับเวมีทั้งทองถ่านหินโครเมียมซิลิคอนและนิกเกิล ซิมบับเวมีประชากรกว่า 12 ล้านคน ส่วนใหญ่เป็นชาวแอฟริกา คนขาวก็เคยอยู่ที่นี่ คนขาวส่วนใหญ่อยู่ที่นี่ในปี 1975 ยุคนั้นประชากรราว 5% เป็นคนขาว ปัจจุบันมีจำนวนไม่มาก 80% ของคนที่นี่คือคนเผ่าโชนา ชนเผ่าที่ใหญ่เป็นอันดับสองคือเผ่าเอนเดเบเล ซึ่งส่วนใหญ่อยู่ในมาเทเบเลแลนด์ทางภาคตะวันตก พวกเขายึดทุ่งมาเทเบเลแลนด์ได้ในช่วงปี 1830 ก่อนหน้านั้นที่แห่งนี้เป็นที่อยู่ของชาวโซนา ซึ่งมีฉายาว่าชาวพุ่มไม้ ซิมบับเวอยู่อันดับต้นๆในเรื่องที่ค่อนข้างน่าเศร้า เช่นเรื่องอายุไข มันลดลงจาก 61 ลงมาเหลือ 34 ในช่วง 20 ปีที่ผ่านมา เทือกเขามาโทโบเป็นหัวใจสำคัญของซิมบับเว มาโทโบแปลว่าหัวล้าน เป็นที่มีทั้งการสู้รบและการปรองดองกัน ถ้ำที่พบในเทือกเขามาโทโบ มีภาพเขียนฝาผนังเล่าเรื่องการล่าสัตว์ บางภาพอายุกว่า 10,000 ปี ชิ้นส่วนของมนุษย์จากเครื่องมือโบราณกว่า 35,000 ปีก่อน ก็ถูกขุดพบในถ้ำนี้ ซิซจอห์นโรส นักธุรกิจชาวอังกฤษมีสุสานอยู่บนเทือกเขานี้ ชื่อโรดีเชียนั้นตั้งตามนามสกุลของเขา ธัญพืชหลักของซิมบับเวคือข้าวโพด เช่นที่อเมริกาเคยช่วยยุโรปด้วยมันฝรั่ง เมื่อหลายศตวรรษก่อนซิมบับเวก็ต้องขอบคุณข้าวโพด ซึ่งมาจากอเมริกาเช่นกัน โรงโม่ของมิสเตอร์มาทูทาเป็นสถานที่สำคัญ ชาวบ้านผู้ปลูกข้าวโพดจากใกล้ๆจะต้องมาที่นี่ ชาวบ้านมาพร้อมกระสอบข้าว คนงานก็จะรีบนำไปโม่ให้เป็นผง เครื่องจักรที่เก่าและชำรุดทำให้เป็นงานที่เสี่ยง เสี่ยงที่จะนิ้วขาดได้ทุกเมื่อ เวลาโม่แป้งมักจะมีชาวบ้านมายืนดูเสมอ แต่เจ้าของพืชผลมักจะไปงีบในใต้ร่มไม้เมื่อได้แป้งมาแล้วก็ได้เวลากลับบ้านสักที จะกลับด้วยพาหนะใดขึ้นอยู่กับเงินในกระเป๋า ซาซาเป็นอาหารประจำชาติของซิมบับเว เป็นน้ำข้าวโพดข้นๆ ถูกนำไปใช้ในหลากหลายรูปแบบ ทานเป็นอาหารหลักแทบจะทุกประเทศในทวีปแอฟริกา คุณคอนสแตนต์มาทูโดสกำลังเตรียมอาหารอยู่ในครัว เมื่อเติมน้ำมันและเครื่องเทศลงไปก็กลายเป็นอาหารที่อร่อยและมีประโยชน์ เราไม่เห็นมีดหรือส้อมอยู่แถวนี้ แต่จานชามสีสันสวยดีครับ อนาคตของแอฟริกาในศตวรรษที่ 21 ขึ้นอยู่กับปัจจัยที่ทวีปอื่นๆให้ความสำคัญนานแล้ว ต้องมีโรงเรียนคุณภาพที่เพียงพอ การศึกษานั้นมีความสำคัญพอๆกับทรัพยากรน้ำ ซิมบับเวมีน้ำอุดมสมบูรณ์เพราะที่นี่มีหน้าฝน แต่ว่าน้ำดื่มยังคงหายาก น้ำที่ได้จากบ่อยังไกลจากคำว่าดื่มได้สถานการณ์เช่นนี้จะยิ่งเลวร้ายในฤดูแล้ง ส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิต ทั้งคน สัตว์ในฟาร์ม และสัตว์ป่า เมื่อหมดหนทางก็ต้องทำทุกวิถีทาง ชาวบ้านเลือกใช้วิธีที่พิสดารสำหรับพวกเรา เช่นวิธีที่จะนำคนเรียกฝนมาใช้ อุปกรณ์ที่ต้องใช้สำหรับพิธีนี้คือไม้วิเศษ กระโปรงสีดำ หมวกทำจากหนังลิงและชะมด
Hayi, kunjengakhonokho.
พิธีศักดิ์สิทธิ์เป็นหนึ่งในเรื่องลี้ลับของถ้ำเอ็นเยเลเลในเทือกเขามาทาเบเล่อาจดูเป็นเรื่องน่าขันสำหรับคนขาวที่เชื่อว่าในเหตุและผลว่าเราไม่มีทางได้ยินเสียงของพระเจ้าได้
Dombomabuye.
แต่เหมือนพระเจ้าท่านทรงเมตตา เหมือนในฤดูฝนของทุกปี ไม่สำคัญหรอกว่าฝนจะมาจากธรรมชาติหรือจากพลังวิเศษ สำคัญก็คือมีฝนตกกระหน่ำ ฝนหยุดแล้ว มีรุ้งกินน้ำและทุ่งหญ้าสีเขียวขจี ไกลสุดลูกหูลูกตาในอุทยานแห่งชาติฮวาง นกกระจอกเทศเดินดุ่มไปทั่ว สอดสายสายตามองหาสัตว์ร้ายที่ซ่อนตัวอยู่ในพงหญ้า มีคนบอกว่านกกระจอกเทศตาโตกว่าสมองซะอีก แล้วไงล่ะ มันก็ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นอุปสรรค ที่นี่เต็มไปด้วยชีวิตชีวา สัตว์ป่าออกมารวมตัวกันกินน้ำในแอ่งน้ำธรรมชาติ หญ้าที่อยู่ใกล้แอ่งน้ำจะหวานและฉ่ำที่สุด ต้นไม้หลากหลายพันธุ์กำลังสดชื่นเบ่งบาน อาคาเซียสต้นบาบับและต้นอื่นๆอีกมากมายที่นี่ ชาวบ้านบอกว่าผลไม้จากที่นี่รักษาโรคได้ทุกโรค ความหลากหลายของสัตว์ที่นี่มีความสำคัญต่อระบบนิเวศเป็นอย่างมาก ได้เวลาที่เราจะค่อยๆมองไปรอบๆเพื่อเก็บรายละเอียดกัน สัตว์ป่าหลายสายพันธุ์ที่นี่มักจะสามัคคีกัน เพราะพวกมันต้องปกป้องตัวเองในทุ่งหญ้าโล่ง ด้วยเหตุผลนี้นกกระจอกเทศม้าลายและวีเดบิสมักจะอยู่รวมกลุ่มกัน เพราะมันต่างเอื้อประโยชน์ต่อกันและกัน บางตัวมีสายตาดี ขณะที่อีกตัวหูดีกว่า หากรวมกันพวกมันจะมองเห็นภัยร้ายได้ไวกว่า ใช้คติที่ว่ารวมกันเราอยู่ วีเดบิสเป็นสัตว์ป่าที่น่าทึ่ง ราวกับว่าพระเจ้าทรงนึกสนุกอยากสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆ จึงสร้างสัตว์ที่เหมือนม้าผสมวัวขึ้น ในชื่อว่า วิลเดอร์บิส ในความเป็นจริงมันเป็นสัตว์ป่าที่ใกล้เคียงกับตัวกินมด สัตว์ป่าที่ตัวสูงที่สุดคือยีราฟก็อยู่ที่ป่าแห่งนี้ด้วย ตัวผู้จะสูงได้ถึง 5.5 เมตร และหนักราว 1 ตัน พ่อค้าอาหรับเคยตั้งชื่อยีราฟว่าซาราฟาแปลว่าสัตว์ป่าที่เดินเร็ว ในภาษาละตินชื่อจิราฟาคาเมโลพาดาลิสเป็นเครื่องย้ำเตือนว่าอย่าเข้าใจผิดว่ามันผสมระหว่างอูฐกับเสือ ความสูงของยีราฟทำให้มันเห็นวิวได้สวยกว่า และได้กินยอดไม้ที่สัตว์อื่นเอื้อมไม่ถึง แต่ในชีวิตประจำวันความสูงก็เป็นปัญหาเช่นกัน มันก้มหัวลงไปกินน้ำในแอ่งเพื่อดับกระหาย แต่ด้วยความสูงยีราฟจะต้องทำให้เลือดหมุนเวียนเพื่อป้องกันสมองเสียหายตอนที่มันก้มหัวลงต่ำ ความภาคภูมิใจของอุทยานแห่งนี้คือแรด ตามคำบอกเล่าของเจ้าหน้าที่กอดฟรีย์คานเย่แต่ละปีในซิมบับเวมีแรดถูกพรานเถื่อนฆ่านับ10ตัวแม้จะเป็นความเชื่อโง่ๆแต่ผงจากนอแรดยังคงถูกใช้ทำยาในเอเชียเพื่อกระตุ้นความต้องการทางเพศ
Imbijana yona-ke eseleyo liyasika bathathe.
สัตว์ป่าประเภทแรดและช้างป่าถูกจัดให้เป็นสัตว์ป่าที่ทรงพลังที่สุดในแอฟริกา ในซิมบับเวและที่อื่นๆในโลกสิงโตคือเจ้าป่าผู้ปกครองอาณาจักรนี้ นี่คือสิงโตและลูกสิงโตขี้เล่น4ตัวกำลังจะงีบหลับจากอิ่มกันแล้ว ที่เราสนใจคือปลอกคอไฟฟ้าที่อยู่บนคอแม่สิงโต นักวิทยาศาสตร์ใช้จับตาดูการเคลื่อนไหวของมันในป่าแห่งนี้ นอกจากผืนป่าแล้วซิมบับเวก็มีที่เที่ยวอื่นๆ เมื่อรวมกับแซมเบียทั้งคู่จะมีสุดยอดสิ่งมหัศจรรย์ คนที่นี่เรียกว่าอามาซาทูนควายโยแปลว่าน้ำไหลขึ้นข้างบน เราจะไม่แวะเที่ยวน้ำตกวิกตอเรียได้ไง น้ำตกแห่งนี้ถูกพบในปี 1855 โดยนักเดินทางชาวสกอต และมิชชันนารีเดวิดลิวิงสตันเขาบอกว่าที่นี่งดงามจับตา นางฟ้าที่เหาะผ่านคงได้มาหยุดชื่นชมวิวที่นี่ น้ำตกวิกตอเรียถูกตั้งชื่อเป็นเกียรติแด่พระราชินีวิกตอเรียแห่งอังกฤษ ขณะจะไหลไปสู่มหาสมุทรอินเดีย แม่น้ำแซเบซีที่กว้าง 1,700 เมตร อยู่ๆก็ไหลลงไปที่ความลึก100 เมตร ละอองน้ำที่กระจายอยู่ทั่วเกิดจากความแรงของน้ำตกทำให้น้ำกระเซ็นพุ่งขึ้นบนอากาศ ในช่วงฤดูฝนน้ำจะไหลลงสู่แม่น้ำ 10,000 คิวบิกเมตรต่อวินาที และมีละอองน้ำกระเซ็นสูงถึง 500 เมตร น้ำไหลเชี่ยวของแม่น้ำแซเบซีจะสงบลงเมื่อถึงเขื่อนคาริบาตรงปลายหุบเขาบาโตกา เขื่อนมีความสำคัญต่อการพัฒนาอุตสาหกรรมเหมืองแร่ซึ่งสำคัญต่อการผลิตกระแสไฟฟ้า ในขณะที่เขื่อนมีความสำคัญต่อเผ่าตองก้าที่อาศัยอยู่ริมน้ำและยังชีพด้วยการตกปลา นานมาแล้วเป็นยุคสุดโรแมนติก เมื่อเครื่องบินที่ขึ้นลงในน้ำเป็นวิธีเดียวที่จะเดินทางจากอังกฤษไปยังแอฟริกาใต้ปัจจุบันสามารถเดินทางมายังซิมบับเวได้หลากหลายวิธี ผู้ที่ชื่นชอบสัตว์ป่าหวังจะได้เห็นสัตว์ป่าหายากของแอฟริกา นั่นคือฮิปโป ในอ่าวแห่งนี้มีฮิปโปอยู่ 20 ตัว ฮิปโปโปเตมัสเป็นสัตว์กินพืช ดูเชื่องช้า แต่มันก็เคลื่อนที่ได้ไว ฮิปโปจะอยู่ติดที่และบางครั้งก็ดุร้ายเมื่อมีใครลุกล้ำพื้นที่ของมัน ชาวบ้านบอกว่าใครก็ตามที่บังเอิญเจอฮิปโปมักไม่รอดกลับไป เจ้าสัตว์ตัวยักษ์อารมณ์ร้อน พร้อมที่จะกัดแขกไม่ได้รับเชิญที่ย่างกรายเข้ามาใกล้ อย่าได้ลองเข้าไปวัดใจกับมันเลยนะครับ เชื่อสิ พายุฝนกำลังใกล้เข้ามาแล้ว ในช่วงฤดูฝน ฝนตกแบบไม่หยุดนานนับร้อยวัน พายุฝนทำให้พื้นดินชุ่มชื้น ระดับน้ำในแม่น้ำและทะเลทรายเพิ่มสูงขึ้นอีกหลายเมตร สัตว์ป่าไม่จำเป็นต้องอพยพไปหาแอ่งน้ำ พวกมันสามารถอยู่ได้อย่างสบายๆ ได้ต่อไปเรื่อยๆ ชาวบ้านออกมาหาอาหารมื้อเที่ยงโดยการจับกบหน้าตาอัปลักษณ์เหล่านี้ แม่บ้านจะถลกหนังกบแบบเป็นๆ จับมันล้างผ่าเอาไส้ออกและนำมาต้มจนเปื่อย แม้จะหน้าตาไม่น่ารับประทานแต่ในร้านอาหารฝรั่งเศสเขาทำได้ดูน่าทานสุดๆ ระหว่างรออาหารเป็นช่วงที่เหมาะจะเล่าเรื่องราว
Khupha bayibambisana ubaba lomntwana, bayikhupha
การเล่านิทานถือเป็นศิลปะอย่างหนึ่งในแอฟริกา
bathi bayayihlinza inyama icine
เทียบ เท่ากับการเต้นรำหรือร้องเพลง
yalokuyenzeka ukuthi-ke sebeyisikile khonaphana bayifake embizeni
คุณบองกีเอ็นคอนดาล่ากำลังเล่านิทานเรื่องหมาในกับอีกาให้เด็กๆฟัง
bayipheke
เราจะได้ยินเรื่องคล้ายๆกับเรื่องหมาจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ขโมยชีส
inyama nansi izikhala ungena emlonyeni.
จากอีกาเฉพาะที่นี่ในแอฟริกา
Umntwana aqalise
แต่เป็นหมาในแทนหมาจิ้งจอกและชิ้นเนื้อแทนชีส
Lo ngunyoko oseyinyama lapha, mhlabelele ingoma. Waqalisa umntwana lowana, sike hlinzeka mama, hlinzeka mama phela.
กบสุกแล้วทุกคนต่างก็รอกินของอร่อย การขาดแคลนอาหารเป็นปัญหาใหญ่ของซิมบับเว เกิดขึ้นในพื้นที่ห่างไกล ที่น่าห่วงคือเด็กๆ ต้องพึ่งความช่วยเหลือจากต่างชาติ เด็กๆเหล่านี้ถือว่าโชคดีกว่าคนอื่นๆ ซิมบับเว ประเทศที่งดงามด้วยธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์ ทั้งบนพื้นดินและอุดมด้วยแร่ธาตุที่อยู่ใต้ทะเล แต่มนุษย์นั้นยากจน คนต้องตายเพราะขาดอาหาร เรามาช่วยกันภาวนาให้ส่วนนี้ของแอฟริกาได้พบกับความสุขและมีผู้นำที่ฉลาดกว่านี้ ลิซาเลคูเลซิมบับเว ลาก่อนซิมบับเว การเดินทางเพื่อเที่ยวชมความมหัศจรรย์ของโลกได้จบลงแล้วสำหรับวันนี้ ทริปหน้าเราจะไปสำรวจความงดงามแห่งธรรมชาติ ไปกันที่เกาะคานารี เราจะได้รู้ว่าแก้วมังกรไม่ได้เป็นเพียงผลไม้แสนอร่อย และปิดท้ายการเดินทางด้วยหน้าผาสวยๆริมชายฝั่งที่กูเอลมิน ทั้งหมดนี้ในมหัศจรรย์แห่งธรรมชาติ